Doraemon ตอน กล้องถ่ายรูป2มิติ
แบบนี้แย่ชะมัดเลย อีกนิดเดียวก็จะเต็มอยู่แล้วโธ่ต้องรีบจัดของที่ไม่ต้องการให้เรียบร้อย อึบอ้อ
เอ้ย ฮึ
อ้าว โธ่โนบิตะนี่แล้วก็
โอ้ยแย่แล้ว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 
อ๋อฮะ เออ
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
อะไรแย่
แย่แล้ว
เป็นอะไรเหรอฮะเป็นอะไรเนอะโนบิตะ
เออคือทำไงดีแม่จะต้องพูดแบบนี้แน่ๆเลยเอาการ์ตูนนั่นไปแลกเป็นกระดาษชำระดีกว่า
โนบิตะคือว่าการ์ตูนนั่นนะ
มาแล้วเห็นไหม ทำอะไรสักอย่างสิเร็วๆเข้า
โอ้ยเจอเอ้ยอะไรอะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว กล้องถ่ายรูป2มิติ นี่พอใช้ไอ้นี่ปุ๊บนะวัตถุ3มิติก็จะกลายเป็น2มิติเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอธิบายเลยรีบเอาการ์ตูนไปซ่อนก่อนดีกว่านะเร็วๆเข้า
จะรู้แล้วรู้แล้ว แชะ
ฮะ
นี่โนบิตะคืนเก็บของพนันเอาไว้นะแม่คงจัดของไม่ได้แน่ โอเอ๊ะ
ของอะไรฮะ
อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ
เอออะไรเหรอครับ
เอ้ย อ้าวแปลกจังเลยแฮะ เอ๊ะ หายไปไหนแล้ววะ เอ๊ะ
ฮ่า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 ดีจังเลยดีจังเลยนะโนบิตะนะฮ่า
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ ว่าแต่ว่ามันหายไปไหนแล้วล่ะเยอะขนาดนั้นนะ
อ้าวก็อยู่นี่ไงเล่านี่ เก็บเอาไว้ในนี้แล้ว
เก็บเอาไว้อย่างนั้นเหรอ
กล้องถ่ายรูปนี้นะสามารถเปลี่ยนวัตถุ3มิติให้กลายเป็นรูปถ่าย2มิติได้เลย
เอ๊ะ แต่ว่าแบบนี้มันก็อ่านไม่ได้อะสิ
เอานะไม่ต้องห่วงนะทำแบบนี้เลย นี่แบบนี้ชับ
ฮะ
เห็นไหม
ว้าวโอ้สุดยอดสุดยอดเป็นกล้องถ่ายรูปที่วิเศษจริงๆเลยอะเนี่ย <laughs> ชอบจัง
ฮึบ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  อ้าวโนบิตะอย่ามัวแต่ดูเฉยๆสิมาช่วยแม่หน่อยสิ
ครับ <laughs>
โธ่เอ้ยอย่ามัวแต่ทำบ้าๆสิอันนี้ต้องไปทิ้งวันที่เขาเก็บขยะเผาได้นะ
อะไรกัน คนอุตส่าห์มาช่วยแท้ๆเลย <laughs> ช่วยงานดีกว่า <laughs> แบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ยังได้ <laughs> เก็บกวาดเสร็จแล้ว
อ้าว เก็บเอาไว้ที่ไหนหมดล่ะ
ก็
ฮะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับผมเก็บเอาไว้อย่างดีเลยฮะอยากจะเอามาใช้เมื่อไหร่ก็ได้
เอ๊ะ เออ
ของดีๆแบบนี้ละเอาไว้ใช้คนเดียวมันก็น่าเสียดายแย่ จริงสิไปช่วยคนที่กำลังเดือดร้อนเรื่องห้องเก็บของดีกว่าครั้งละ10 เยนละกัน
จะให้เอาอีกแล้วนะ อย่าได้ใจเกินไปนักสินายเนี่ยเป็นแบบนั้นทุกทีเลย
นี่แน่ ถ้าเก็บเงินค่าขนมได้เยอะๆก็จะซื้อโดรายากิให้นะ <laughs> ก็มีคนที่เดือดร้อนเรื่องที่เก็บหนังสือการ์ตูนเหมือนกับเราอยู่แน่ๆเลยอะ
ไม่เป็นไรแน่นะมันคงจะไม่หายไปหรอกนะ
อย่าห่วงเลยนะแล้วฉันจะรับผิดชอบให้เอง ทั้งหมดนี้ก็ค่าบริการ10 เยนนะ
นี่เป็นตุ๊กตาที่ฉันเคยเล่นสมัยเด็กๆอะจ๊ะ
ได้อยู่แล้ว มารวมกลุ่มพวกนี้กันเลยนะพร้อมกัน อ่ะยิ้ม
อ๋อ
กำลังจะไปเที่ยวขอฝากหมาหน่อยนะ
ได้อยู่แล้ว <laughs> ทำประโยชน์ให้คนอื่นได้ตั้งเยอะแยะเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยโนบิตะโนบิตะ
ถ้ามีของให้เก็บแล้วก็ฉันรับฝากทุกอย่างเลยครั้งละ10
จริงๆหรือเปล่าอะทุกอย่าง
ครั้งละ10 เยนไงจะเป็นหนังสือหรือหมาหรือแมวอะไรก็ได้นั่นน่ะ
จริงเปล่า งั้นช่วยหน่อยนะ
โอเคแล้วนายจะฝากอะไรล่ะบอกมันเลย
เฮ้ย มาแล้ว
อะไร
ทาเคชิ
เฮ้ยเร็วเข้าดิรับฝากแม่ฉันเอาไว้ทีเร็วเข้า
คือ
แค่สักยักหนึ่งก็ยังดีนะเพื่อนเร็วเข้า
ไม่ได้
เฮ้ยดูสิโนบิตะน่ากลัวแค่ไหน
ทาเคชิ
เร็ว โอ้โหรอดไป จะทำยังไงแถวนี้ไม่มีที่จอดรถเลยนะเนี่ยพี่
แย่จังแฮะจะจอดทิ้งไว้ตรงนี้ก็ไม่ได้ซะด้วยนะ
ผมจะรับฝากให้เองนะครับแค่10 เยนเองนะครับ
จริงเหรอเอ้ยจริงด้วยช่วยหน่อยนะแค่ชั่วโมงเดียวเองนะ
ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ เอาละรับฝากของมาตั้งเยอะตั้งแยะเลยจะเอาไว้ที่ไหนดีล่ะนะ ต้องหาที่ไว้ก่อน ใช่แล้วแปะเอาไว้ในอัลบั้มก็สิ้นเรื่อง เฮ้ยทำงานซะเหนื่อยเลยวันนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะเข้ามาก่อนเถอะค่ะ
ค่ะขอรบกวนด้วยนะคะ
ตามสบายเลยค่ะเดี๋ยวจะไปชงชาให้นะคะ
ค่ะโอ้ยอัลบั้ม นี่ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะแต่ว่าน่าอายจังเลย
อืม อืม อืมเอ๊ะ โอ้ยตายจริงโอ้ยตาย หามีแต่รูปแปลกๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ขอโทษที่ให้รอนะคะ
คุณทามาโกะเป็นอัลบั้มที่แปลกมากนะคะ
เอ๊ะ อุ้ยจริงด้วยนี่มันอะไรกันนะ
นั่นสิคะ
โอ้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 ยตายแล้วโอ้
โอ้โอ้โอ้ตายโอ้ตายระวังค่ะระวัง
โอ้ย
โอ้ยตายจริง
โอ้
ตายตายโอ้โอ้อะไรกันเนี่ย
ตายแล้ว ตายแล้ว
โอ้ยตายนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่นี่ที่ไหน
โนบิตะ โนบิตะนี่มันหมายความว่ายังไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แย่แล้ววาย
หยุดเดี๋ยวนี้นะโนบิตะโนบิตะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยจริงสิกลายเป็นรูปถ่ายดีกว่า
ฮะโนบิตะ
ไปซ่อนอยู่ตรงไหนฮะ ฮะอยู่นั่นเหรอ จะปึ๊บเอ๊ะ อ๋อไม่ใช่แฮะ
เฮ้ย มาถึงนี่เชียวแล้วเนี่ย
ไปไหนแล้วล่ะเนี่ย ฮะ อ้าวกลายเป็นรูปถ่ายสินะเนี่ย เอ๋ยไปหมดแล้วหรือว่าจะถูกลมพัดไป
ว้าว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 เย่รู้สึกได้เป็นนกเลย ยอดเยี่ยมเลยบินได้ด้วยฮ่า
โอ้ยแย่แล้วสิแย่แล้วถ้าไม่ถูกน้ำร้อนราดแล้วก็จะกลับเป็นอย่างเดิมไม่ได้นะ
ฉันเป็นนก ว้าว นี่ จอดตรงนี้คราวนี้รู้สึกเหมือนกลายเป็นมดเลย สนุกดีจัง เมืองเดิมแต่รู้สึกว่า ต่างไปจากเดิมแฮะ
หรอ
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับเป็นเหมือนเดิมสักทีสิกลับเป็นเหมือนเดิมว้าย
โนบิตะ โนบิตะ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน โนบิตะ โนบิตะ โนบิตะ
ตะวันจะตกดินแล้ว อุ้ย เอ้ย ขืนเป็นแบบนี้เราคงเละเทะอยู่ในรูปโดยที่ไม่มีใครรู้แน่ๆ เอ้ยตาลายไปหมดแล้วหมุนติ้วหมุนติ้ว
โนบิตะ โนบิตะโนบิตะหลงทางไปอยู่ที่ไหนแล้วล่ะโนบิตะอยู่ไหน
Doraemon
ฮะ
เฮ้ยโดเรมอน
เอ้ยเสียงโนบิตะ อยู่ไหน
ผ่านไปโดยไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ ฉันจะต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปเหรอเนี่ย
สงสัยจะดื่มหนักไปหน่อย <laughs> ปวดเฉงช่อง
เฮ้ย อย่านะอย่าอย่า
อ่าฮะทำอะไรอ่ะฮะ
เอ้ยโอ้โทษครับ
ประเจิดประเจ้อเหรอ
อ๋อ ตำรวจมาช่วย รอดตัวไปเลย อะไรอีกอะเฮ้ย
ที่หมาฉี่
เฮ้ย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 อย่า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 นะอย่าอย่าอย่า
อยู่ไหนนะ โนบิตะกลับเป็นอย่างเดิมได้ยังไงเล่า โอ้โหเปียกแล้วก็กลิ่นหึงเลย
อย่ามาถามฉัน ฉันไม่อยากจะนึกถึงมันอีก
โอ้โหมีกลิ่นด้วยฉุยฉุนจ่ายเหม็นเลยหึงเลย